นี่คือบรรยากาศนะฮะ บรรยากาศของผู้ชนะนะ นี่คือบรรยากาศของผู้ชนะนะ เอาบรรยากาศของผู้ชนะเป็นอย่างนี้ ไป
แล้วไอ้อาจารย์
เอาพี่เจี๊ยบสวัสดี เอาบรรยากาศผู้ชนะเป็นอย่างนี้พี่กล้วย
กล้วยฉวางก็ชิ้นอะไรกล้วยฉวางวันนี้
อาชีพเท่าไหร่
รวมๆกับเพื่อนก็100,000 บาท
100,000
100,000 บาทเลย
ครับ
โอ้ พี่กล้วยพี่เจี๊ยบอาชีพเท่าไหร่
เจี๊ยบ
10,000พี่กล้วยด้วย
ครับรวมทั้งหมดแล้ว
เสร็จรวม100,000ครับผม
โอ้โห จังหวะที่หมอ
หมอดู
เรียกไปดูเนี่ยเป็นยังไงบ้างเนี่ยเอาตอนนั้นอ่ะ
ก็ ตกใจครับกลัวเขาจะจับ
ตกใจอ๋อกลัวจับใช่ไหม
ใช่ครับ
พอหมอไม่จับแล้วเนี่ยตอนนั้นเราคิดอะไรยังไง
ก็
ต้องตีครับต้องตีนะ
เอากลับครับต้องตีเอากลับมาให้ได้ครับ
เหรอ โอ้โห คิดไหมว่าเราจะกลับมาได้เนี่ยเอาน้อง แผลแตกเนี่ยเลือดเต็ม
สองแผลเลย
หน้า
ไม่รู้เหมือนกันครับก็ทำให้เต็มที่ครับ
เหรอ อ๋อทำให้เต็มที่เลยใช่ไหม
เดโชตอนหมอดูนี่เตะกี่แผลครับผม
โอ้โห
ไม่ทราบครับตอนนั้นไม่ทราบครับ
ไม่ทราบเลยนะ
สองแผล
ตอนนี้เห็นสองแผลสองแผลเลยใช่ไหมเอา
มีแผลนี้สองแผล สองแผลหมอบอกสองแผล
โอ้เยอะเหมือนกันนะ
จังหวะที่เราได้ เรามั่นใจว่ายกไหนที่เราได้ วันนี้
ยกสี่มั้งครับเขาตีเขาก็มีอาการครับเขานิ่ง
อ๋อยกสี่ใช่ไหม เคย ได้แชมป์ไหมเคยได้แชมป์ไหมเคยได้แชมป์
สุดท้ายนี่
เอาสุดท้ายเอาบอกแฟนมวยหน่อยเอา
สุดท้ายฝากอะไรถึงแฟนทางบ้าน
บอกแฟนมวยหน่อย
ก็ฝากขอบคุณแฟนมวยแฟนคลับค่ายมวยครับผมที่ติดตามเชียร์ผมตลอดครับวันนี้
เอาล่ะครับผมเอายินดีด้วยยินดีด้วย